มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแห่งภาคตะวันออก บนพื้นที่กว่า 200 ไร่ เพียง 30 นาทีจากกรุงเทพมหานคร ตลอดระยะเวลา 30 กว่าปีแห่งการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ก่อกำเนิดมาจากวิทยาลัยหัวเฉียว ซึ่งมีรากฐานเติบโตมาจากโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัย โรงพยาบาลหัวเฉียว ก่อตั้งโดยมูลนิธิฮั่วเคี้ยวป่อเต็กเซี่ยงตึง หรือมูลนิธิป่อเต็กตึงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลจีนที่ใหญ่ที่สุดในสังคมไทย โดยมีนโยบายและภารกิจอันแน่วแน่ที่จะส่งเสริมด้านการศึกษา เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวในประเทศไทย ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2535 และเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2537 นับเป็นมิ่งมงคลสูงสุดแก่สถาบัน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เป็นมหาวิทยาลัยที่ไม่แสวงหาผลกำไร และเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับกลุ่มคน3วัย อันได้แก่ นักเรียนนักศึกษา คนวัยทำงาน และผู้สูงวัย เป็นการสร้างนิยามใหม่เรื่องการเรียนรู้ที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในทุกช่วงอายุ ด้วยหลักสูตรประเภทปริญญา ดีกรี และประกาศนียบัตร นอนดีกรี ภายใต้ความเชื่อที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการพัฒนาชีวิตและการเรียนรู้ตลอดทุกช่วงชีวิต สังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ศูนย์สุขภาพแห่งมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ จัดตั้งขึ้นเพื่อดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ โดยระดมคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากสหวิชาชีพ ทั้งพยาบาล แพทย์แผนจีน นักกายภาพบำบัด และนักกิจกรรมบำบัด ดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจรเพื่อให้ได้รับความสะดวกสบาย และมีความสุขทั้งกายและใจ ในปี 1973 ที่ประชุมสมัชชาของสหประชาชาติได้กำหนดให้ภาษาจีนเป็นภาษาทางการที่ใช้ในการทำงาน ทำให้ภาษาจีนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในประชาคมโลก มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเป็นสถาบันชั้นนำด้านจีนศึกษา ได้จัดตั้งวิทยาลัยจีนศึกษาเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านจีน และกระจายโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียน และโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนด้านภาษาจีน รวมถึงสถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีน เปิดหลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน และหลักสูตรวิทยาการผู้นำรุ่นใหม่ไทยจีน ที่มีผู้เรียนเป็นผู้บริหารระดับสูงของประเทศไทย สนใจเรียนจำนวนมาก มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ เปิดสอนใน 13 คณะ มากกว่า 30 หลักสูตร ครอบคลุมด้านจีนศึกษา ซึ่งเป็นหลักสูตรจีนที่มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทย และมุ่งเน้นให้นักศึกษาทุกคนจากทุกหลักสูตรในแผนการเรียน ได้พัฒนาทักษะภาษาจีน เมื่อสำเร็จการศึกษา บัณฑิตสามารถฟังและพูดภาษาจีนได้ ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเป็นหลักสูตรที่บัณฑิตสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้มากกว่า 80% เป็นลำดับต้นๆของประเทศ และด้านนวัตกรรมที่มีเอกลักษณ์ ทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก พร้อมกระจายโอกาสทางการศึกษาด้วยทุนการศึกษากว่า 400 ทุนต่อปี สร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาต่างประเทศ ได้แก่ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ไต้หวัน ญี่ปุ่น โดยเฉพาะความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในประเทศจีนกว่า 40 แห่ง สร้างความร่วมมือกับบริษัทและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกไปปีละกว่า 2,000 คน ในการขับเคลื่อนสังคมโลก ภายใต้ปณิธาน เรียนรู้เพื่อรับใช้สังคม พรั่งพร้อมห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์ เครื่องมือ ตลอดจนห้องปฏิบัติการเสมือนจริงที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมถึงทีมอาจารย์ และบุคลากรสายสนับสนุนการศึกษา ที่ร่วมกันดูแลนักศึกษา ทั้งไทยและต่างชาติ ให้ได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยม มีความสุข สนุกสร้างสรรค์ ภายในรั้วมหาวิทยาลัย จัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นการปฏิบัติจริง ลงมือทำและการมีส่วนร่วม ด้วยเทคนิค Blended Learning Hybrid Learning Active Learning Problem Based Learning ผสมผสานรูปแบบการสอนออนไลน์เพื่อตอบโจทย์ยุคดิจิทัล รวมทั้งการฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการทุกหลักสูตร สร้างงานวิจัยการพัฒนาชุมชนในลักษณะชุดโครงการวิจัย เพื่อสอดรับปณิธาน เรียนรู้เพื่อรับใช้สังคม พร้อมพัฒนาและส่งเสริมผู้ประกอบการรุ่นใหม่ สตาร์ทอัพ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมผ่านงานวิจัย สัมผัสวัฒนธรรมไทยจีน ตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านพิพิธภัณฑ์ แหล่งเรียนรู้แก่บุคคลภายในและภายนอก จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องสมุด Smart Classroom Co-working Space Learning Space เป็นพื้นที่เพื่อพัฒนาศักยภาพที่มากกว่าในห้องเรียน ค้นหาตัวตนผ่านแรงบันดาลใจสำหรับทุกกิจกรรม อันเป็นจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์ ให้อิสระทางความคิด เป็นเด็กหัวเฉียวรุ่นใหม่ HCU New Gen ที่กล้าคิดกล้าทำ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองสู่สากล พัฒนาตนเองด้วยคุณลักษณะ 3 ประการ ผ่านทักษะวิชาชีพ ทักษะภาษาจีน และโครงงานนวัตกรรม ประเพณีอันดีงามที่สานต่อกันมาจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง จากบุคลากรสู่นักศึกษา อาทิ ประเพณีชิงธง ประเพณีสันทนาการ 13 คณะ ประเพณีรับประทานข้าวต้มกุ้ย และข้าวต้มหอในช่วงสอบ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ปรองดองในคณะและมหาวิทยาลัย ด้วยคุณธรรม 6 ประการ ได้แก่ ขยัน อดทน ประหยัด เมตตา ซื่อสัตย์ และกตัญญู Green University สร้างพื้นที่สีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อุโมงค์ต้นไม้เสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับนักศึกษา มีสนามกีฬาขนาดใหญ่ มีจักรยานสีขาวให้นักศึกษาได้ปั่นสัญจรภายในมหาวิทยาลัย โดยมีการกำหนดเส้นทางพิเศษสำหรับจักรยานบนถนนรอบมหาวิทยาลัย พร้อมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ยืนหนึ่งเรื่องจีน วิทย์สุขภาพ และนวัตกรรม